สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะพี่น้องวันนี้เราก็สิพากันออกไห้ออกนาขี่รถวีโก้คอยาวเนาะพี่น้องน้ำห้วยก็หลายหลายเนาะก็เลยสิอันโง่ไปทางหลักสามสิบห้าทางขัวดำคำสันพุ่นแหละพี่น้องทางลงสวรรค์พุ่นแหละเนาะ
ขี่รถไถไป
กับผู้สาวเนาะ โอ้ต้องสั่นเด้อพี่น้องรถการถบ่หันพี่น้องเอ้ยเพื่อนที่ฮอดนานนี่ก็โอ้สวายพุ่นแหละเนาะ เพื่อฮอดรักสามก็ไกลเติบเพื่อรักสามไปคำสันนี่ก็ไกลอยู่บัดนี้แต่คำสันลงไปนาอีกก็ไกลอยู่นี่ป๊าดโต มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อพี่น้อง นี่ก็คือโซเฟอร์ของเราเนาะ มีแต่ผู้สาวได้รถคันนี้ <laughs> เราก็ออกมาวิทย์บ้านดนเติบแล้วเนาะพี่น้องก็เมื่อคืนนี่ฝนตกเบิดคืนเนาะ น้ำลายแห้งพี่น้องอันนี้คันมันเตี้ยสิแล้วมันจังบ่มีน้ำค้าง ถ้าเบิ่งน้ำอยู่นาเสาไก่เนาะจะว่าคือทะเลนี่บ่จักพี่น้องเอ้ย นี่ใกล้สิฮอดแล้วเนาะ
รถจะปวด
รถเฮาก็บ่มาตรฐานปานใดเด้อพี่น้องซ่าเนาะ กะเพื่อสิฮอดกะฮ้ายสวายเติบไปเลย เบิ่งชมนำกันเด้อพี่น้องพาชมบรรยากาศหลังฝนตกเนาะมื้อนี้ก็ได้ เดี๋ยวไปฮอดนาสะเพงกับสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะนี่นาเสาไก่พี่น้อง ผู้เจ้าเพิ่นบ่มีกล้าดำแล้วพี่น้องเพิ่นดำนาทางบ้านเนาะ เพิ่นเพิ่นดำนาบ้าน
เอ๊ะ
เบิดกล้าเพิ่นก็หยุดพี่น้องปอดนาให้ใหญ่หั้นนะ
น้องชิโนน โอ้
แถวโน้นเนี่ยก็มีเนาะคนไทยหุดเบิดแฮงสิมีนี่
หายใหญ่นี่ก็ว้าว
เข้ายอดเราท่วมเบิดแล้วเนาะนี่ ปอดพี่น้องนาเสาไก่เป็นทะเล
เขาหยอดเลย
<laughs> นาเพิ่นปั๊บ บ่ได้หยอดสำนะว่าสิหยอดแล้วฝนตกหั้นเด้
ข้าวกับว่าพังเบิ่งวันที่มันเฮ้ยลงแล้ว
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาแล้วพี่น้องขึ้นมาทางดำแล้วนี่ไปหัวยางเนาะ <laughs> เพื่อว่ารักษาพี่น้องเอ้ยจะสิแม่นจักนาทีเนาะประมาณสามสิบนาทีพุ่นแหละพี่น้องคันกว่าเนาะ
โน่เริ่มกันเลยนะ
สื่อ เขาบอกว่าโซนกันเด้อพี่น้องอู้น้ำหอยนาเพิ่น
น่าจะใช่นะค่ะ
หน้าผู้ใดกันเนาะเรือมถักกันเลยเลย
แล้วมาหู ข้างนอกก็เลิศรถ
ลายแหง เออ พี่น้องทางนี้กาวัด เทวดาเป็นตกไอ้คนดำนายนี่ได้นี่
รถเดียวพุ่ง
ตอนนี้รถประสบปัญหา <laughs> ที่หอนาบ่เนาะ รถก็บ่ลอยปานใดพี่น้องเอ้ย เลยบ้านมาเลยเลยทางแวะบ้านมาไกลเติบแล้วพี่น้องเออซิ่งซิ่งวันนี้
ไปแน่ของทางนี่เนาะ
กล้องอยากสั่นหน่อยเด้อพี่น้องป้าดเองลืมคาตั้งกล้องเฮ้ย ไฟโลกาไฟเด้จับกล้องให้ ป้าดเมียนใจมาขักเลย ป้าดกล้าพี่น้อง
โอ้ยรถรถติดไงลงบีบแล้วสั้นๆกัน
สาวหายสาวนาดีใจเลยเนาะแบบนี้ฝนตกหำเลยพี่น้องมีน้ำดำนาแล้วเนาะ ตอนนี้เขาก็มาฮอดบ้านหลักสามแล้วพี่น้องค่ะ น้ำอยู่หอยอยู่นาเพิ่นเนาะ เหยียบมาเขาได้เฮ้ย
เอ้ย หนักเจ้าเพื่อนนะ
<laughs> ฮอดบ้านหลักสามแล้วเนาะพี่น้องเขาก็สิเลี้ยวไปทางขวาเนาะ ไปเส้นทางลงสวรรค์พี่น้อง ถ้าไปตลาดเฮาสิเลี้ยวซ้ายเนาะเลี้ยวขึ้นไปทางซ้ายแต่ว่าเฮาสิไปนาเรือทางไปสวรรค์เฮาเลี้ยวขวาเนาะพี่น้องมันก็สิมีแยกในหันเนาะ มื้อนี้คือฝนสิตกอีกพี่น้องอันนี้ก็ งัวเนาะเอ้ มาเบิ่งมาชมนำกัน ตอนนี้เฮากลับมาฮอดแยกแล้วเนาะพี่น้องเอ้ อันนี้สิแยกขึ้นตลาดเนาะหรือว่าแยกไปทางเกียงกอกอันนี้สิแยกลงสวรรค์นะพี่น้อง เบ้อ เขาก็สิได้เลี้ยวมาทางนี้เนาะ
ยังยังบ่ยังมีคนเฮียงเนาะ
อืม อันนี้ลักสัญญาณ
น่าจะไปบ้างหนู
<laughs> ลักสัญญาณ แนมขึ้นไปเว้ย ขออย่างเดียวคนจะตกห้ำระหว่างทางก็พอ
เรื่องของ
อืมพี่น้อง
ว่าเมื่อเฮือนบ้านว่าเสร็จ
เฮาก็สิลงไป เส้นทางสวรรค์เนาะไปฮอดบ้านครัวดำคำซันเฮาก็สิแหว่ลงไปนาเนาะพี่น้องแหว่ทางลงไปนาเนาะ เบิ่งลู่ทางพี่น้อง ยังไกลหรือบ่ไกลจ้ะวะ อันนี้ยังบ่ทันครึ่งเลย บ้านหลักสามสิบห้า รถเฮามันก็บ่ไหวนะพี่น้องคันไหวก็สิได้
เรียนรู้ปู่
ไปไกลกว่านี้อยู่ดอก
ฮ่าฮ่าไม่รู้
โอ้
ที่เคยถ่ายเพลงเนี่ย
ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านครัวดำแล้วเนาะพี่น้อง
ค่ะเบิ่งกว่า ไม่ทำเพิ่มของกิน เรามา
อันนั้นสิเป็น
เอาเอาเอาดักบ้านตัวดับ
โค้งสีขาว
เนี่ยก็ คงกินข้าวเพียงกัน
ตอนนี้ก็แหวะลงมาทางไปนาแหละเนาะพี่น้อง ตอนแหวะทำมิดโอเคบ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะ กล้องก็สีสั้นๆหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่าทางมันบ่ดีเนาะ อ่ะ บ่แม่นลงนี่นะ
ไอ้ซักลง
ลงทาง แหวะมาทางโรงเรียนบ้านคำสันเนาะพี่น้อง
จักแหว่ไปทางไหน
หนทางกับป้าด เออกำแพงคืออันคักอะไรเนาะ อ๋อน้ำเลิกคักอะไรนี่รถจักรเพิ่นรถ ว้าว <laughs> เฮือนหลังนี้โดดเดี่ยวเดียวดายค่ะเลย เออ ขอบเนาะอ๋อ กล้องสั่นขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ เรียกไปนะเออเชียงมาเชียงลงทางหนึ่งผู้ใด
เพื่อนมันละวะ เจียต้องเพื่อน
คือสะเพเห็นมุงปะ
โอ้แพงนี่ ธรรมดาวะโบ
เบิ่งถนนหนทางเด้อพี่น้อง สู่ชีวิตขนาดเนาะ
ทางเขาแบบ เรียบเนาะ
เออ ทางเลี้ยวแบบสวนคักอะไรนี่เนาะป้าด เบิดจักล้านเด้เฮ็ดสวนนี่ เข้าป่าบุดงแล้วพี่น้องบ้านนี้เนาะ เส้นทางก็สิประมาณนี้เด้อ น้องนี่เลิกค่ะกันนี่
เลิกแค่เลย
เนี่ยตัวเองไปเคมหัวตัวนั้นบ่ อึบ ทางก็มีลายแยกแต่พี่น้องเลยบ่เคยมานี่ลงให้สักเข่งกะเธอที่สองนี่มาเนาะปีกายนี่เกี่ยวเข่ามากับสาวไก่ กะโทรถามทางมากๆจะสุดทางจะว่า <laughs> บ่ได้ฮู้จักกันพากันงมมา
ก็สั่งนักทาง โอ้ลายสองเลย
ก็ประมาณนี้เนาะ
ไม่แล้ว
ว่า รถสู่ชีวิตขนาด ไปไปไปอู้เหยียบ กองสั่นกันอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเขานั่งรถไทยเนาะ <laughs> จัดไป ไป ไปผลกันนองน้ำอีกแล้วอุ้ยเรือใจได้ลืมขาตั้งกล้องเนาะ น่ะ น่ะ <laughs> นั่งรถมาชั่วโมงปลายสองชั่วโมงได้นี่ รถทำบ่หันเนาะ
มันไม่ได้ยินงอกัน
เยอะเยอะ
ไอ้ไอ้แจ้งบอกเออไอ้แจ้งกับเมีย
แจ้งมาละก่อยนะ
เออ ทำมาหาเฮ็ด
ฮู้มีแต่น้องพี่น้อง เออ
เฮ้ย รถจักรเป็นสิ่ง เป็นอันหมวน
รถ
ทั้งแบบ รถจักรสู่ชีวิตนะ
คอน้องตัวนี้แห้งใหญ่ ขา รถจักรมาเขาก็ไปทางแคมมาเลย ปอเถอะ
ยังเลิก
เบิ่งน้ำ
หน้าเลย เลิกหัวหัวจูบหน้านี่ก็ได้เลย
อืม เหยียบลูกพี่เหยียบ
เด็กจะไปทางไหนทอด
อืม
นี่เดี๋ยวน้อง
เพียงนาเป็นขักอะไรพี่น้อง กล้าบ่นอนในขักแท้ เอ้ย หยาด
โตฮัก
โอ้ยพาสิ่งกันนะ หน้าหวานเลยหน้าหยอดหน้าหวานเนาะ คนหวานครับ ลกไปแซม หน้าหวานเนาะ
โอ้เขาใกล้กัน
เหยียบเหยียบเหยียบโอ้ฉันเพิ่นพากันลกกาเด้อพี่น้อง ว่า ฝนตกมีน้ำแล้วเนาะ ไปก็ลกกาแล้ว เฮาก็สิลกคือกันแหละพี่น้องออกไปนี่ก็ได้เนาะ นี่ตะเวน ถ้าก็สิมีแดดแต่เช้ามานี่เนาะตอนนี้ก็เก้าโมงแล้ว
ว้ายแย่เนาะ
บืนเป็นบืน
อยากเข้าแล้วค่ะ
อ่า เขาเห็นหน้าหวานแล้วเขาลกสิไปดำมาบ่ไปแซมอะไรเนาะ จวดจวด พอตัวขี้ตมเต็มหน้าพี่น้องเอ้ย เริ่มแห้งอะไรน้องตัวนี้
เออ ไม่เคยใช้เลยเนาะมันมันยาว ตักเบิด
กล้องโคตรสั่นเลย เอาได้อยู่วะนี่
เออ งานสิห้อยจากตีลังกาอยู่ เราเทียบกันเอา
ใกล้สิฮอดนาแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็นะเอวหักเบิด
นั่งจนเมื่อยจ้ะ
เย็บเบิด
ยังบ่ได้กินข้าวเช้าเลยอันนี้ก็ได้ ตอนนี้ก็พากันลงทาง
แล้วแม่
เนาะ
อุ้ย
เป็นห่วยเป็นสูบ
มีหก
แม่นบ่เนาะเนาะ
แม่เฮ้ยเพียงนี่แหละมันลงไปมันก็มีน้ำเลยนะ
เหรอ
ของลูกเลย โอ้ย
พากันลงทางบอกว่าจำเลยนะพี่น้องฟาดน้ำ
แม่
ไผกระจมฝนบ่ตกตกเมื่อคืนนี่บ้าจนยอมจ้ะว่ะ ปาดทางพี่น้องเอ้ย
โอ้ยด่าเจ็บแล้ว
เปรียบก้นเลย <laughs> ตอนนี้ก็มาฮอดนาแล้วพี่น้องนาเสาเค้กเนาะปาดพี่น้องคือทะเลนี่แหละ <laughs> น้ำลายแห้งอะไรใหญ่ๆนะเฮ้ย
โอ้ย
โอ้ เตเทียงนะพี่น้อง นาโนนมันบ่ข้างเนาะน้ำมันไหลผ่านไปเลยหุ่นก็บ่ได้ไทย โอ้ ถูแม่เจ้าเข่งโลกาน้ำลายแห้งพี่น้อง สำสีดำบาดนี่เนาะ มาหอดเตียงแล้วเด้อบาดนี้กล้องสั่น <laughs> น้ำลายแห้ง ตอนนี้เขาก็มาหอดเทียงแล้วเนาะพี่น้องกระทาเบิ่ง อี พี สองเด้อว่าน้ำอยู่หน้านี่มันลายปานใดเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เสาเข่งก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้อง สบายดี